ชมรมผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC มุกดาหารนะคะขอสัมภาษณ์คุณธนาธรความรู้สึกที่มาเจองานตรุษจีนมุกในครั้งนี้ค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสได้มางานตรุษจีนของจังหวัดมุกดาหาร จริงๆจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์ถ้าไปดูทิศเหนือของทิศกับทิศตะวันตกของจังหวัดก็จะมีภูเขา มีอุทยานแห่งชาติ ถ้าเราดูทิศตะวันออกของจังหวัดก็คือแม่น้ำโขงใช่ไหมครับในจริงๆในใจกลางตัวเมืองก็มีความหลากหลายนะครับมีทั้งกลุ่มคนเวียด มีทั้งชุมชนคนจีนใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยผมว่านี่เป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่างานตรุษจีนในจังหวัดมุกดาหารนี้จะได้รับความนิยมมากนะครับผมเดินมาเนี่ยตลอดผมไม่แน่ใจสัก200 เมตรมั้งนะครับคนเต็มตลอดเลย แล้วก็มีร้านรวงขายตั้งแต่อาหาร ขายตั้งแต่ของชำร่วยนะครับขายตั้งแต่ผลไม้นะครับก็ดูแล้วเป็นงานที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็จัดริ้วนะครับจัดรูปแบบงานได้น่าสนใจ อันนี้ก็ขอชื่นชมผู้จัดงานต้องบอกก่อนไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ อันนี้พูดจากสิ่งที่เห็นนะครับไม่ได้รับจ้างมาพูดนะครับ ไม่ได้รู้จักผู้จัดงานมาก่อนนะฮะก็ชื่นชมผู้จัดงานนะครับ ก็ทำให้ประชาชนได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยกัน ได้ออกมาพบปะพูดคุยสังสรรค์กับครอบครัวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่มีเสน่ห์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก